แล้วก็
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุข ขอให้
อืม
ร่ำรวย ขอให้ ขอให้อายุยืน
เออเก่ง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 
อ้
อ้าวแกบบี้อยู่ไหนแกบบี้
ใช่
แกบบี้อยู่ไหน
แกบบี้ไปไหนอ่ะ
แกบบี้อยู่ไหน
อ่าแกบี้ไปไปหาป๊าป๊า
แต่คนนี้แต่คนนี้
อยู่ได้
มานี่แล้ว
อ่าคิวด้าพูดสิ
โอ้โหเนี่ย เด็กชายนี่เด็กหญิงอยู่นี่
เออ
โอ้อันนี้อะไรเนี่ย
พูด การ
การพิชาคล้ายๆกันนะเอ๊ะอากงว่าไหมนะ เอ๊ะ
อากงวันนั้นนะคะ
แล้วพูดแทนสิก็พูดพูดแทนน้อง
พูดสิ
ขอให้อากงอะไร
ขอให้ ขอให้อากงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมีความสุข
เออ
มีอายุยืน
จ้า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 เก่งเก่ง
โอเคจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ่ะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
มาค่ะฝาก
ค่ะ